ทำไมเราต้องโตขึ้น มันเป็นเรื่องปกติที่ต้องเกิดขึ้น ทุกคนล้วนเข้าใจมันดีผ่านชีวิตที่ต้องใช้ในทุกๆวัน ในตอนที่เราได้เกิดมา สำหรับบางคนอาจเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราได้โตขึ้น และแน่นอนสำหรับบางคนเช่นกัน อาจเป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะว่าไม่อยากโตขึ้น คุณยังจำในครั้งนั้นได้หรือเปล่า ในตอนที่เรายังเป็นเด็ก เราได้รู้จักกับคำว่าความตายเป็นครั้งแรกของชีวิต เราได้เรียนรู้และเข้าใจมันผ่านบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถามพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย คุณครูที่โรงเรียน หรือใครสักคนที่คุณเข้าใจผ่านมันมา พวกเขาก็ได้ตอบกลับเรามาว่า สักวันหนึ่งแล้วทุกคนก็ต้องตาย ในตอนนั้นเราได้เข้าถึงความจริงบางอย่าง ความจริงที่แสนเจ็บปวด มันได้สร้างบาดแผลให้กับเราในตอนนั้น แผลเป็นที่ได้ถูกสลักไว้ภายในส่วนใดส่วนหนึ่งของจิตใจ แล้วหลังจากนั้นในทุกๆวัน พวกเราก็ได้ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ แบบปกติ เพลิดเพลินไปกับมัน ร่างกายของเรามันได้เปลี่ยนแปลงขึ้นในทุกๆก้าวเดินของชีวิต จนเราอาจหลงลืมไปชั่วคราวว่ามีบาดแผลเป็นนั่นอยู่ แผลเป็นแห่งความตาย ผู้ที่ได้เกิดขึ้นมาแล้วนั้นจะต้องตาย เป็นความจริงที่ความตายนั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่ในตอนที่คุณเสียใจกับการโตขึ้น เจ็บปวดกับการใช้ชีวิต คุณก็สามารถใช้เวลาเรียนรู้กับมัน จนตัวเรานั้นได้ยอมรับกับมันจนได้ อาจจะเป็นในตอนนั้นนั่นเองที่พวกเราได้โตขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ การที่ได้เรียนรู้ ทำความเข้าใจ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นอาจจะเป็นความหมายของคำว่าโตขึ้นก็ได้